วันนี้จะเป็นสุกี้น้ำนะคะ อยู่ที่นครนายกค่ะ จะเป็นสุกี้น้ำที่เป็นสีชมพูแบบสวยมากๆ เพียงแต่ในคลิปอะมันมองไม่เห็นสีชมพูนะคะทุกคน มันเห็นเป็นสีแบบจืดๆ แต่จริงๆอะมันเป็นสีชมพูแบบพาสเทลมากๆ เพราะว่าที่นี่เขาจะเป็นสูตรเต้าหู้ยี้ค่ะทุกคน ซึ่งในเชียงใหม่จะหากินแบบยากมาก ไม่ค่อยมี แต่ว่า MK เขาทำน้ำจิ้มแบบสีชมพูแบบเนี้ยแล้วปะ แล้วที่นี่นะคะแบบรสชาติเขาจะแบบอร่อยอ่ะ มันจะไม่เหมือนสุกี้บ้านเราอะแต่ในสุกี้ใช่ไหมคะพริกเผา
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ ที่เด็ดของร้านนี้นะคะ ต้องใส่ตัวน้ำพริกเผาของเขา ซึ่งอันนี้เราก็ใส่ไปแล้ว เนี่ยนะคะ เป็นสุกี้หมู แต่ก็จะมีแคบหมูนะคะ ใส่เข้ามาด้วย รสชาติของน้ำอ่ะมันก็จะแบบเปรี้ยวๆหวานๆ ก็จะเน้นออกไปทางหวานนะคะ น้ำมันจะมีความนัวมากๆ นัวเต้าหู้ยี้อ่ะ แต่แบบมันก็ไม่ได้ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ค่อยมีรสเต้าหู้เยอะนะแต่อร่อยทุกคน อยู่นครนายกนะคะ ชื่อว่าสุกี้อะไรนะ บ้านคุณแม่ สุกี้โบราณบ้านแม่ <laughs> จะเป็นร้านสุกี้ที่แบบมากินตลอดเลยถ้ามานครนายกนะคะ